เอ้าคิม
เอ้า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีภารกิจอะไรจานตุก วันนี้เราภารกิจอะไร
เราทำความสะอาดแลนด์มาร์ค
ทำความสะอาดเนาะทำความสะอาดแลนด์มาร์กนะครับ
ท่านมาร์ค จะเปิดใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโต้งขาล็อกตัวจริงเสียงจริง กับช่องโอเล่ ME2 นะครับ
จะเปิดแล้วครับวันที่19นี้พี่
19พรุ่งนี้18 19มะรืนเนาะ
ครับ
ครับมะรืน โอ้
เอาจานโต้งมีอะไรฝากถึง FC บ้าง มีไหมมีคำพูดไหม
อ่า
ตื่นยังนี่ตื่นยังตื่นยังนะตื่นยัง
หุ้ยโอ้ยทำไม
โอ้ย
เพิ่งไปวัดมาเหรอเนี่ยเพิ่งไปวัดมาใช่ไหม
ไปวัดมา
โอ้ไม่มา
ถือศีลกินเจ
นุ่งขาวห่มขาว
โอ้ เอามาทานมาทาน
ฝากติดตาม ช่องพี่โอเล่ด้วยนะครับ
ครับผม
ช่องพี่โอเล่ช่องทีมงาน พวกเราทุกคนทีมงานพี่จอนนี่มือปราบทีมงานเจลินเสียปุ๊
ทุกคนครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ full team นะตอนนี้
ใช่ครับ
กลับมา full team เหมือนเดิม
เราจะ กลับมาสร้างเสียงหัวเราะ สร้างความฮาสร้างความกวนตีนให้
โอ้
ครั้ง
อยู่นั่ง อีกครั้งครับ โอ้ แผนกอะไรครับแผนกเดิมเนาะถ้าเปิดทุ่งนา
เหมือนเดิมครับ
มารุนโบกรถเนาะ
คิดว่าโบกรถ
ฝากถึง FC ถ้าอยากจะเข้ามาเจอตัวจริงเสียงจริงโต้งขาล็อก
ถ้าอยากจะเข้ามาเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับเจอพี่โอเล่เจอคิมเจอกวาง
ครับ เจอนาสายัน
เจอพี่สายันเจอโต้งขาล็อก
ครับ เจอ
สวัสดีคร
เข้ามา
กวาง
ับ
ได้ครับที่ทุ่งนาพี่จอนนี่มือปราบ
และ ที่สุดใครสำคัญที่สุดรู้ไหมคุณพ่อครับผมแล้วคุณพ่อนะครับคุณพ่อนะครับ แนะนำด้วยครับคุณพ่อครับ
ครับ
มันเลี้ยงงูเหลือมเราอยู่ครับไม่ได้
โอ้ลุก ครับ
ผม เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์คิม
ฮะ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับจัดการเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ผมได้ข่าวว่าคืนวันเกิดเหตุคืนวันเกิด
โอ้ โห ไม่ยังไรนะครับบริแดกครับผม เอาตะเมาครับบริแดกครับบริแดก
เอาเว้ยไม่ได้แดกเหรอ ไม่ในคลิป
เออ
ไซส์คอมันอยู่
ผ่านมาใหม่เด้อมาใหม่เด้อวันหลังมาใหม่
ต้องไปรับเขาสีเมืองใหม่
เหรอ
ร้านนั้นเหรอผมเคยไปมาแล้ว
โฮมบกโฮมบก
ไปไม่ได้ดอกเดียวมันเมียตัวจริงมาอยู่เยอะ
เตยน้องเตย
เขายิ่งวันยิ่งเครื่องคลิปผมอยู่ในทุกวันนี้
เอาเป็นไงครับ โต้งครับ
ครับผม
หายไปในกี่เดือนนะ
โต้งหายไป5 เดือนพี่
5 เดือนเนาะก็สบายดี
ครับ สบายดี
ได้ข่าวเป็นนักเตะใช่ไหม
ไปเป็นนักเตะพี่
นักเตะทีมสโมสรไหน
เตะฝุ่น ริเวอร์แกน
ลิเวอร์แกน
ไป
ไปทั่วเลยนะกลับบ้านด้วยนะ
เที่ยวหางานครับ
กลับบ้านด้วยที่ศรีเมืองใหม่ครับ
ครับผม
ครับก็ได้ข่าวตอนมีสาวๆมาตามมาอะไรเยอะแยะอยู่
โอ้ใช่เหรอพี่
หนีไปกับสาวเปล่า ไม่ใช่เหรอ ตอนรอบแรกเห็นมีสาวๆเข้ามาหามาอะไรอยู่ นี่ก็หนีไปกับสาวๆ
ไม่ครับ
<laughs> ตอนนี้เป็นไงครับเรื่องหัวใจยังโสดไหม
โสดสนิทแบบสุจริต โสดสนิทแบบธรรมชาติ
โอ้
โสดสนิทไม่ต้องอาละวาด
โอ้
โสดครับโสดโสด
สุดๆครับ โสดครับ โอ้ แต่สาวๆจะเข้ามาได้เหมือนเดิมเนาะ
ได้เหมือนเดิม
เข้ามาจีบโต้งได้เหมือนเดิมที่ทุ่งนา
โอ
พี่จอห์น้นี่
ย
<laughs> เอากิม
ครับ
มีอะไรมั่ง
ก็ ฝากแล้วนะครับเด้อ19ก็เปิดแล้วนะครับมาใค
มาเที่ยวกันเยอะเนาะ19 เนาะ
รที่เป็นแฟนคลับ FC พี่จอนนี่หรือใครต่างๆทุกคนนะครับ กับทีมงานช่วยหลีฟิล์มนะครับผม
ครับ
<laughs> เข้ามานะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวด้วยนะครับเด้อ ฝากไว้นะครับ19เจอกันครับผม
ใครที่ขิวก็มาได้ใช่ไหม
โอ้อยู่มาตอกมากนะครับเด้อ
ใครที่ขิวคิมอยู่ตอนนี้
ว่าจะรีบว่าหารีบ
มีคนขิวอยู่ FC คอมเมนต์ด่าอยู่เหมือนกัน
บ่
ให้มาหาได้บ่
เอามา
ให้มาหาได้บ่
ต้องมาครับต้องมาต้องมาหรอ โอ้โหยังไรหรอ
<laughs> โอ้นี่ครับ นี่ทำอะไรกันอยู่พักเนาะช่วงนี้
ตอนนี้พักครับพักตามอัธยาศัยครับ
ลุยงานแต่เช้าเลยใช่ไหม
เราลุยงานตั้งแต่เช้าแล้วครับ
วันนี้
เก็บกวาดแลนด์มาร์คร้านอาหารนะครับ
เก็บกวาดอะไรมาร้านอาหาร
พ่อครัวนำโชคนะครับผม
ครับ นำโชคก็ล้างกันมาแล้ววันนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับครับผมแต่คนอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะครับ เข้าออกเข้าออกกันอยู่เวลานี้ไม่รู้เป็นอะไร
ครับบรรยากาศเป็นยังไง
บรรยากาศ
ทุ่งนา
ก็บรรยากาศดีกว่าเดิมครับเวลานี้ข้าวก็เขียวเริ่มเขียวแล้วครับ
อบอุ่นเหมือนเดิม
ครับโอ้เหมือนเดิมครับ
ยังอบอุ่นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะแต่สถานที่ก็มี ปรับปรุงเยอะแยะ
ใช่ครับ
ครับ โอ้แต่ว่าครับ ตรงเขากลับมารอบนี้ก็ ครับ ก็
ก็กลับมาวันนี้ก็ธรรมะธรรมโมขึ้นนะครับเช้าไปวัดมาเนี่ย
รู้สึก ใช่ครับ
ก่อนจะไปแลนด์มาร์ก็ไปวัดมาเนี่ยนุ่งขาวห่มขาว
อยู่ของเขา
เมื่อคืนตามหาตัวว่าหายไปไหนนั้นนั่งเป็นนั่งกรรมฐานอยู่ฟาร์มไก่
ครับ ใช่ช่วงนี้ก็
โอ้โห
ไม่กินเนื้อสัตว์ใช่ไหมกินเจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่กินเนื้อสัตว์กินเจ
กินเจไหมครับ
ตอนนี้กินเจ
กินกินกินพี่เนื้อสัตว์ยังกินเหมือนเดิม
กินอยู่
กินเหมือนเดิม
<laughs> เนื้อไม่กินเดี๋ยวจะต้มผักอะไรให้กิน
<laughs>
อ่ะฝากไว้ด้วยครับ มันมีอย่างไรนะครับ
อ้าวแล้ว
เอาพิชยันมีอะไรฝากไว้
นี่ล่ะ โอ้
FC
เดี๋ยวครับ
พูดไหมมีอะไรพูดไหม
งั้นเดี๋ยวรอช่างครับ
เดี๋ยวรอช่างนี่รอช่างอยู่
ช่างยังไม่ว่างครับตัดผมอยู่ครับ
ตื่นยังนี่ตื่นยังนี่
รอช่างตัดผมก่อน เอาทรงเลยครับ เอาทรงอะไร
ยังไม่ยาว
อ๋อ <laughs> นึกว่าตัด นั่งรอ โต๊ะตัดผมแล้วเนี่ย อืม เป็นยังไงนะสายัน โต้งมาวันแรกรู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับ
ดีใจเหรอ
คิดถึงโต้งอยู่ครับ
คิดถึงโต้งใช่ไหม
ตอนโต้งไปก็ไปส่งโต้งแต่ถึงว่าจะไป
คิดถึง ใช่ไหมครับ
ที่บ้านก็ กลัวไม่เจอได้ข่าวว่าไปขายลอตเตอรี่ก็เลยไม่ได้ไป
ก็เราอยู่บ้านใกล้ๆกันไม่เคยเจอใช่ไหม คนละหมู่บ้าน
อยู่ใกล้กันอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ได้ข่าวว่าโต้งไปขายลอตเตอรี่
ครับ
ได้ยินข่าวก็เลยไม่ไปเลย
อืม ที่ดีใจเพราะอะไรเพราะว่าอ๋อจะได้มีคนมาช่วยตัดหญ้าแล้วใช่ไหม
ครับ ช่วยโบกรถอะไรนี่เหรอโต้ง
<laughs>
ขยันโบกรถดี
ตอนภูกลับไปใหม่ก็ตอนกลับไปแรกๆก็
ครูอยู่ครูก็ช่วยงานดีครู
เออ ไม่อยากให้กลับเลยใช่ไหม
ก็คิดถึงเหมือนกันครู
ภู
คิดถึงมากเลยครู
ใครช่วยตัดหญ้าใช่ไหม
ครับ ครูแกเป็นคนขยันครับ
อ่า
แกอยู่ที่ไหนแกก็
ครับ
มีคนรักหมดอ่ะเพราะว่าแกเป็นคนขยัน
ครับ ครับ
ผมยอมรับว่าครูขยันมาก
ครับ อ่า มาเอาละฝากจุดทิ้งท้ายสักครึ่งนาทีครับ ฝากคำ
อาจารย์โต้ง
ครับ
ปิด
จันโต้ง
ผม
กล้องหน่อยดิ
ปิดกล้องผมสักครึ่งนาที
ยังไงก็ฝากติดตาม
ครับ
ชีวิตของ
โต้งขาล็อก
พวกเรานะครับ แก๊งมาแต่ใสอีก
ครับ
ฝากติดตาม
ครับ
YouTube พี่จอนนี่
ครับ
เจริน
ครับ
หรือของม่อน
ครับ
WY ด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ ก็
ก็ไม่มีอะไรมากครับ19เจอกันครับผม
เจอกัน โอเค
แน่นอนครับผม
อ่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปไหน
ทิ้งขยะทิ้งขยะครับ
ทิ้งขยะ
ปฏิบัติภารกิจยามเย็น
โอเค
ยามเย็นทิ้งขยะไว้ครับ
ไปเป๊กบ่
อันนั้นทางผ่านครับพี่
อ๋อโอเคโอเค
อันนั้นทางผ่านครับ เดี๋ยวก็โดนดราม่าอีก
ตัดปลายมัน
เดี๋ยวเฮ้ยไปไหนมา
ไปเป๊กมาครับ
จริงเหรอ
ครับผม
ไม่ชวนคิมไปด้วย
อ๋อไม่ได้ครับเดี๋ยว
ไม่พอ
แอลกอฮอล์เกิน ผมเป็นคนเดียวพอแล้ว
เดี๋ยว ไปไหนครับ เดี๋ยวผมขอตรวจแอลกอฮอล์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ ไม่ผ่านแน่ครับ
ขึ้นไป800แอลกอฮอล์
ไปทิ้งขยะมาครับปฏิบัติภารกิจ
อ๋อ
ที่มอบหมายให้ ครับผม
นี่คือรถจำตำแหน่งใช่ไหมครับคันนี้
รถประจำตำแหน่งครับ
ผมเห็นขับทั้งวันเลยครับทุ่งนา
กวางตลาดภูครับกวางตลาดภู
เก็ บทั้งวันครับ
ครับผมกวางตลาดภูครับ
กวางตลาดภู
ตอนนี้
อย่าประกาศเยอะพี่เดี๋ยวเสียชื่อเขา
รถจำตำแหน่งครับ เห็นขับทั้งวันครับคันนี้
เรียกกวางลีโอดีกว่าครับกวางลีโอดีกว่าครับ
ขับน้ำมันต่ำกว่าครึ่งถังทุกวันครับ โอเคโอเคครับจะไปไหนครับเนี่ย
ไป
ข้างล่างเหรอ
ปฏิบัติภารกิจที่
อ๋อ
สาธิตเรียกครับ
โอเคโอเค
ไปหุงข้าว
ครับ
ให้ทีมงานแล้วครับ
ครับ
ครับผม ก็ วันนี้สบายๆครับชิวๆเสร็จงานแล้ว
ครับสบายสบายชิวครับเสร็จงานแล้วบ่ายตอนนี้เวลาบ่าย 3โอเคครับ
ครับผม
ไปได้ครับ อ่า เดี๋ยวครับ เสร็จงาน โอ้ยเฮ้ยข้างหลังอะไรกันเนี่ย โอ้
หมอนวดหมอนวดครับผม
หมอนวดเปล่า
โอ้สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับ
หมอนวด
โอ้ย มันก็อาชีพหมอนวดเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ครับแต่ก่อนนวดแต่หมอครับ
ก่อนนวดแต่หมอ
ร้าน
อี
จับมาครับจับมา
โอ้
เป็นรถตู้เลยหมด
ฮะ
เป็นรถตู้เลยเอา
เขาบอกว่าคน นวดบ่อยถึงจะนวดเป็นใช่ไหม
มันหักแล้วบ่
บอมันดัน
บ่
พอ
ลองเด้อแอลลั่นปัดลั่นปัดเด้อ
โอ้โห เป็นพายของหนักครับพายเคียงตัดเนี่ย
ใช่ครับเครื่องตัดหญ้าเนาะ หลัง
ตัวนี้ก็ปวดเอวอยู่ครับพายของหนัก
ไปยัง
หำหำ หำใหญ่
<laughs> ครับมีหมดทุกอย่างครับที่ทุ่งนาเราเนี่ยนี่ครับกิจกรรมยามว่างนวดให้กันบ้างอะไรบ้าง นวด ปกติก็ยายอินดี้นวดให้บ้างม่อน ยายอินดี้นวดให้บ่หรือนาบให้
ทางกับพ่อหมด เอาทางที่ดัน เดือดเจ้าก็ได้
ตอนนี้มาที่